คุณครับคุณ
ครับ
เอ่อโทษนะครับ
ครับ
ที่พาวรถมันอยู่ตรงไหนอะครับ
ที่พา
เออผมกำลังหาพาวอยู่อะ
หาพาว อืม อ๋อน่าจะอยู่ในแผนที่อะครับน่ะที่พาวรถอะ
อืม
ลองลองเปิดแผนที่อะครับอยู่บนบนอะมันจะเขียนว่าที่พาวรถอะครับ
อ๋อโอเคครับ
อ๋อ
รถ
ใช่ครับพอจะรู้ไหมครับ
เคยดูเลื่อนเลื่อนเจออยู่นะ
อ๋ออ๋อเลื่อนเลื่อนที่ไหนอะครับ
เรากดดูแบบแล้วมันเหมือนแป๊บนึงนะ
อ๋อดูแมพ
ใช่ เราเลื่อนเลื่อนเจออยู่
อ๋ออ๋อผมผมเจอละที่พาวอ๋อครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
อืม เช็คเช็คซาวด์ครับเช็คซาวด์ก่อนครับเช็คซาวด์ก่อน <coughs>